วันนี้เป็นเทปพิเศษมากๆ จุเจอหลวงพ่อกรวยจากพี่ท่านหนึ่ง ซึ่งพี่ท่านนี้บ้านเขาอยู่อยุธยา ก็เลยพามาวัดเนี้ยตั้งแต่แรกๆเลย ทำให้เรารู้จักกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคตั้งแต่แรกก่อนที่จะทำเพจอีจุอีก ตั้งแต่ที่จุยังไม่เคยทำช่องเลยนะ บริเวณตรงเนี้ยจุเห็นยันเกาะเพชรขึ้น ก็เลยเป็นจุดที่ทุกคนไม่ควรพลาด เดินเข้ามาเสร็จใช่ไหม ถ้าเราเงยหัวขึ้นไปเราจะเจอยันเกราะเพชรคุมทั้งบริเวณ ก็เลยทำให้จูเห็นยันเกราะเพชรอันนี้จากข้างนอก ถ้ามองภายนอกก่อนเลยนะ บริเวณโบสถ์เนี้ยจะมีหนึ่งก็คือมียันขึ้น ยันเกราะเพชรขึ้นเหมือนกัน แสงแรงมากๆ ตรงนี้แหละคือจุดที่ทุกคนควรมายืนขอนะคะ มานั่งแล้วก็ขอขอพร สิ่งที่เราขอ จะประสบความสำเร็จ เราลงจากโบสถ์เสร็จอะนะคะ เราเห็นแสงที่อยู่ตรงนี้ เราก็เลยเดินตามแสงมาเรื่อยๆ จนมาเจอตรงนี้นะ ซึ่งจริงๆเขาบอกว่าบริเวณตรงเนี้ยหลวงพ่อท่านใช้ที่นี่ในการนั่งวิปัสสนากรรมฐานนั่งปรงทุกอย่างบวกกับที่ท่านฝึกวิชา รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับจุนะคะ กับรายการอีจุ๊มูเด็ด รายการที่จะพาไปมูในที่เด็ดๆแบบไม่มีกั๊กนะคะ แบบฉบับแบบจุเลยวันนี้ เป็นเทปพิเศษมากๆ จริงๆอ่ะ วัดนี้เราอยากถ่ายมานานแล้วเนาะเอ็มเนาะ แล้วก็แต่ไม่ได้มีโอกาสเชื่อไหมทุกคนมันใกล้มาก แต่ว่าพอมันใกล้เรากับไม่ไม่มีโอกาสได้มาถ่ายด้วยความมันใกล้หรือเปล่า เราก็เลยคิดว่าอุ้ยเราเอาไว้ที่หลังไว้ที่หลังเถอะ แต่แบบสุดท้ายแล้วอ่ะทนความเรียกเรียกร้องไม่ไหว แล้วก็ ด้วยความว่าจูอ่ะเคยจับวัตถุมงคลของท่าน แล้วก็มีความพิเศษเนาะกับหลวงพ่อท่าน ก็เลยคิดว่าวันนี้ยังไงก็ต้องมาถ่ายเทปนี้ให้ได้นะคะ ก็คือวัดนี้วัดบางนมโคหลวงพ่อปานนั่นเองค่ะ แต่คราวนี้จุดพิเศษจุดที่ดีที่จุมาตั้งแต่ ตั้งแต่จุยังไม่ทำรายการอีจุเลยนะ วัดเนี้ยมาตั้งแต่แรกๆเลย เนื่องจากว่าถ้าใครดูเรื่องราวของจุจะรู้ว่าจุเจอหลวงพ่อกรวยจากพี่ท่านหนึ่ง ซึ่งพี่ท่านนี้บ้านเขาอยู่อยุธยา แล้วก็เลยพามาวัดเนี้ยตั้งแต่แรกๆเลยทำให้เรารู้จักกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคตั้งแต่แรกก่อนที่จะทำเพจอีจุ๊อีก แต่เชื่อไหมพี่ๆจนเราเดินทางเพจอีจุ๊มาครบปีกว่าๆเนาะ เรายังไม่มาถ่ายวัดนี้เลย วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีค่ะ ที่พวกเราได้มาถ่ายในวัดนี้แล้วก็จะพาไปดูว่าเริ่มต้นที่จุอะมาเจอที่แรกตรงไหนดีตรงไหนเด็ดไหว้ตรงไหนแล้วเจ๋ง เจอหลวงพ่อปานไหมหรือเราจะไปในมุมไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาถึงบริเวณในตัววัดแล้วนะคะ จุดแรกที่ทุกคนควรแบบเข้ามาก่อนเลย ที่ดีเลยนะ จุดแรกก็คือตรงบริเวณพระประธานด้านหน้า ที่หลังจากที่เราเลี้ยวเข้ามาในในวัดแล้วนะคะ ตรงที่ลานจอดรถเนี่ยที่ได้ยินเสียงปิ๊ดๆเนี่ยนะเออ เราเข้ามาแล้วก็มาไหว้ตรงนี้เลยนะคะ ซึ่ง ตรงเนี้ยจะมีจุดบูชา ดอกไม้ธูปเทียนอยู่แล้ว เรามาไหว้ แล้วก็อย่าลืมปิดทององค์พระพุทธรูปที่อยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเราเดินไปดูพร้อมๆกันค่ะ อ๋อเขาเรียกเขาเรียกพระพุทธโสนันทะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ เราห้ามพลาดเรื่องปิดทอง อย่างที่จุเคยพูดไว้ ก็เราต้องปิดทอง เดี๋ยวดูว่าปิดตรงไหน อย่าลืมนะคะ เข้ามาตรงบริเวณจุดนี้ จุดที่ควรแปะทองเลยคือฝ่ามือ ตรงนี้นะ ขอพรค่ะ เพิ่มความเป็นสิริมงคล ขอพรทั่วไปเลย อันนี้เหมือนองค์พระประธานอะแล้วก็เนื่องจากว่าพอเราเข้ามาองค์พระท่านมีแสงเยอะมาก ก็แนะนำแต่แสงตรงนี้จะออกเยอะกว่าปกติ ก็เลยแนะนำให้เอาทองมาแปะ ถ้าเป็นไปได้ก็ทองเอาทองมาเองเนาะ ก็ซื้อทองคำแท้ค่ะ ทองคำแผ่นแผ่นทองคำแท้เขาเรียกอย่างนี้เนาะ แล้วก็มาแปะบริเวณตรงนี้นะคะ เดือนตุลา เมื่อเราเข้ามาในบริเวณมณฑปเนาะก็จะมี รูปปั้นของหลวงพ่อปานท่านอยู่ในนี้นะคะซึ่งจุดนี้จุมาตั้งแต่ครั้งแรกที่บอกว่าตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ได้ทำช่องเลย ตรงนี้เป็นจุดที่จูให้พี่ๆเขาอะเข้ามาปิดทองกันบริเวณสังคติท่านนะคะเพราะฉะนั้นใครเข้ามาตรงนี้ห้ามพลาดในการปิดทองและขอพรหลวงพ่อท่านหลวงพ่อท่านเก่งในเรื่องอะไรบ้างนะคะหนึ่งก็คือท่านเป็นหมอยาเก่าก็เรื่องสุขภาพร่างกายอย่างนี้นะคะสองเรื่องโชคลาภสามเรื่องความสำเร็จสามารถขอหลวงพ่อท่านได้เลยส่วนใหญ่ก็จะให้พี่เข้ามาตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ ใครที่เข้ามาในบริเวณมณฑปนะจูแนะนำเลยจุดที่เราควรแปะเลยนะทองเนี่ยบริเวณสังคตินะคะอย่าลืมอย่าลืมนะ ที่จะดูยากนิดนึงว่าทำไมจูไม่ไปอยู่ฝั่งนู้น มัน แสงมัน drop นะหน้ามันมืด ก็ต้องทำอะไรให้ยาก บริเวณตรงนี้ได้ทั้งทั้งแนวนะคะหมายถึงว่า ได้ทั้งไอ้ทั้งแถบที่เป็นบริเวณสังคติท่านแปะทองขอพรนะคะหลวงพ่อท่านเก่งในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะความสำเร็จแล้วก็โชคลาภสามารถขอได้ค่ะ จุดที่สองนะคะที่เราไม่ควรพลาดเลยสำหรับวัดนี้เลยนะคะก็คือตรงบริเวณเขาเรียกมหาวิหารพุทธมนต์ที่บอกไม่ควรพลาดเพราะว่าตั้งแต่ที่จูเล่าให้ฟังเกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นเลยนะคะว่า ตั้งแต่ที่จูยังไม่เคยทำช่องเลยนะบริเวณตรงเนี้ยจูเห็นยันเกาะเพชรขึ้นพี่ๆก็เลยเป็นจุดที่ทุกคนไม่ควรพลาดตอนที่เห็นครั้งแรกอะยังไม่รู้เลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกทุกคนว่าจูอะไม่เคยรู้ประวัติว่าวัดไหนเป็นแบบไหนตรงไหนคือจุดไหนแต่ตอนขับเข้ามาครั้งแรกอ่ะเห็นมียันเกาะเพชรขึ้นตรงนี้ก็เลยเดินเข้ามาเพื่อที่จะไปดูว่าข้างในมีอะไรเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ชื่อว่าผู้จบแสงสว่างขึ้นแล้ว
อย่างที่จูบอกนะคะ ตรงที่เราทางเข้าเข้ามาเนาะอย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นจุดแรกเลยที่
ย่อมเป็นผู้มีธรรมขึ้นแล้ว
ตอนที่เข้ามาสมัยเมื่อก่อนเลยที่จูยังไม่ได้ทำช่อง
เขาผู้นั้น ย่อมจะถึงซึ่งฝั่ง
แล้วเห็นที่นี่เป็นยันเกาะเพชรตรงนี้นะคะบริเวณนี้ก็จะพาพี่ๆเข้ามาดูนะคะพอเราเข้ามาเสร็จเนี่ยบริเวณในห้องนี้จริงๆมันเป็นห้องเหมือน
คือพระนิพพานได้ ผู้วิ่งหนีความทุกข์ ผู้หาแต่ความสบาย
นั่งสมาธิอะเนาะนั่ง
ผู้นั้นคือชาติ
กรรมฐานแล้วก็จะมีบท
เขาจะไม่มีวันถึงซึ่งความหลุดพ้นเลยลูกเอ้ย
มีคำพูดของหลวงพ่อพูดตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเข้ามาที่นี่คุณจะได้ความสงบในบริเวณนี้เลยนะ
ท่องเอาไว้
แนะนำให้เข้ามากราบไหว้หลวงพ่อท่านบริเวณนี้เลยค่ะ
จำคำเอาไว้ลูก ผู้ยากลูก
ข้างบนจะมียันเกราะเพชรไง
จงอดทน
อ่า พอเราอย่างที่จูบอกไงว่าเดินเข้ามาเสร็จใช่ไหม
นี่คือคำของพุทธองค์ที่ตรัสสอนเรา
ถ้าเราเงยหัวขึ้นไปเราจะเจอยันเกราะเพชรคลุมทั้งบริเวณก็เลยทำให้จูเห็นยันเกราะเพชรอันนี้
เมื่ออดีตการนานมาแล้ว ที่ไหนมีความสุข
จากข้างนอก ก็เลยอยากให้ทุกคนเข้ามา
จงวิ่งหนีมัน
แต่ในส่วนตรงนี้จริงๆอะเขาไม่ค่อยได้ใช้เสียงกันนะคะพี่เข้ามาตรงนี้เราก็
และจงรู้ไว้ด้วยเถิดลูกว่า เมื่อความสุขจากไป
มานั่ง
เจ้าจะทุกข์มากที่สุดกว่าใครเลย
สมาธิ วิปัสสนากรรมฐานอยู่ในห้องนี้ มันจะได้เรื่องความสงบค่ะ
เข้าใจไหมนะลูก
เริ่มจากอารมณ์ช้าๆจากนั้นค่อยๆกำหนดกายนี้ กำหนดลงไปที่กองอสุภะคือกายของตนจะเป็นน้ำเลือดน้ำเนื้อน้ำหนอง ผวา ขยงขนลุก ขยะแขยงร่างกายที่สกปรกโสโครกอันนี้
หลังจากที่เราเดินจากห้องออกมาจากห้องเนาะกุฏิหลวงพ่อท่านนะจะอยู่บริเวณด้านหลังห้องที่เราเขาเรียกห้องนั่งสมาธิเมื่อกี้นะคะ จะเป็นกุฏิเก่าหลวงพ่อท่านที่มีเก็บ พวกเกี่ยวกับออของใช้ส่วนส่วนของหลวงพ่อท่านเตียงหรืออะไรอย่างนี้เนาะบริเวณนี้เขาเรียกว่ากุฏิหลวงพ่อท่านใครที่เข้ามาก็สามารถเข้ามาดูบริเวณกุฏิของหลวงพ่อปานได้ สนับสนุนรายการโดย เอ็น เค Car Center รถมือสองคุณภาพดี จังหวัดอ่างทองค่ะ คลินิกทันตกรรมเรวดี และอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่ทุกคนไม่ควรพลาดและถือว่าสำคัญที่สุดถ้าเกิดมาวัดหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะ ก็คือบริเวณโบสถ์เนาะซึ่งบริเวณโบสถ์ข้างล่างเนี่ยจะมีจุดที่ท่านเขาเอาไว้ลอด ลอดโบสถ์ ซึ่งอันเนี้ยดีมากๆตรงไหนปะ คุณขอดีๆนะไม่ใช่แค่เรื่องสะเดาะเคราะห์อย่างเดียวนะโชคลาภการงานการเงินขอได้หมดทุกอย่างเรื่องสะเดาะเคราะห์เรื่องแบบปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีอะ ได้อยู่แล้วไม่ต้องขอแต่นอกเหนือจากตรงนั้นน่ะสามารถขอได้หมดเลยนะแล้วคนที่ขอแล้วได้อะมาที่วัดเนี้ยเยอะมากๆ
ถ้ามองภายนอกยังไม่ทันเข้าไปเนี่ยพี่
เออฮะ
พี่จูเห็นเป็นยังไงโบสถ์
ถ้ามองภายนอกก่อนเลยนะบริเวณโบสถ์เนี้ยจะมีหนึ่งก็คือมียันขึ้น ยันกรอบเพชรขึ้นเหมือนกันแต่เนื่องจากว่าบริเวณโบสถ์เนี้ยอยู่ด้านใน เราจะไม่เห็นก่อนเนาะแต่พอเราเดินเข้ามาข้างในนี่เราจะเห็นว่ามีมียันกรอบเพชรขึ้นอันที่สองคือแสงแรงมากๆแรงแบบแรงเลยแรงแบบเยอะมากเลยแล้วก็อันที่สามตอนที่พี่มาครั้งแรกเนาะหลวงพ่อท่านบอกว่าเสร็จจากไหว้ท่านในห้องปฏิบัติกรรมฐานที่เราไปถ่ายกันเมื่อกี้เนาะท่านบอกว่าอย่าลืมมาโบสถ์นะแล้วก็ขอพรนะลงไปลอดเขาเรียกใต้ใต้โบสถ์เนาะเขาเรียกใต้โบสถ์แหละฐานโบสถ์ข้างล่างมันจะเป็นตัวลอดนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูว่าลอดยังไง ให้ลงไปลอดนะแล้วจะประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดสมความปรารถนาท่านว่าแบบนี้นะตอนนั้นพี่ก็เลยทำตาม วันนี้นะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าต้องทำยังไงบ้างค่ะ พอเราเข้ามาบริเวณในโบสถ์นะคะ สิ่งแรกเลยก็คือเราไปเขาเรียกทำบุญขอดอกไม้ธูปเทียนอะไรนะคะ แล้วก็มาไหว้หลวงพ่อตรงนี้เนาะ แปะทองที่องค์ท่านดีมากนะคะ หลวงพ่อองค์นี้ทองแสงเต็มเลยอะ แนะนำนะคะ แต่จุดที่ขอไม่ใช่ตรงนี้เนาะ ไหว้เสร็จนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์กัน หลังจากที่เราไหว้หลวงพ่อที่อยู่หน้าโบสถ์นะคะ เราเข้ามาในบริเวณโบสถ์จะมีพระประธานอยู่เนาะ พวกพี่ๆอย่าลืมไหว้พระประธานนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนจะเดินลงไปในบริเวณด้านล่างของโบสถ์นะ ที่อันเนี้ยสะเดาะเคราะห์ได้ด้วยและขอพร เดี๋ยวจุจะพาไปดูว่าตรงไหนเป็นจุดขอพรค่ะ เดี๋ยวพี่ ลงให้ดูเลย
เอาเอาแบบเร็วแบบช้า
เอาแบบไม่ลื่นไถลลงไปพี่ <laughs> ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นทางขึ้นกับทาง ทางลงกับทางขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปพร้อมๆกัน
สั่นมีสั่น
ตรงพอเราลงมาจากบริเวณ โบสถ์ข้างบนนะคะ ลงมามันจะเป็นข้างล่าง แล้วก็จะมีที่เราต้องไปเดินวนรอบโบสถ์นะคะ ตรงนี้แหละคือจุดที่ทุกคนควรมายืนขอนะคะ มานั่งแล้วก็ขอขอพร สิ่งที่เราขอ จะประสบความสำเร็จ สามารถทำตามวันที่ทางวัดทำให้เลยก็ได้ แต่ถ้าสะดวกนะคะ เดินวนสามรอบ เอ่อเขาเรียกวนสามรอบแค่นั้นก็พอ จุดที่ขอคือตรงนี้ หนึ่งอันแรกที่คุณได้แน่นอนเลยคือเรื่องเกี่ยวกับปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี ถ้าเรามีปัญหาเรื่องกับของไม่ดีตามผีอะไรรู้สึกว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะคะ ตรงนี้ช่วยได้เลย แต่ว่าจุดตรงนี้ขอพรได้ด้วยนะคะ ใครที่มาแล้วหลวงพ่อท่านบอกว่าให้มาขอพรตรงนี้เลย แล้วเราก็จะเข้าไปนะคะ เมื่อก่อนเขาจะมีสนับเข่าให้ สมัยที่จุมาแรกๆ เขาจะให้ใส่สนับ แต่ตอนนี้ข้างในมีเบาะรองให้แล้ว เดี๋ยวช่างกล้องเราจะเข้าไปวนด้วย ทั้งที่ถือกล้องไปแล้วก็ <laughs> พี่ติติเข้าได้เลย พี่พิงเข้าได้เลย พี่พิงต่อก่อน ขอพรก่อนค่ะพี่ พี่อยากได้การงานเรื่องใหญ่เรื่องอะไร
อันนี้ทางมีรูเดียวใช่ไหมทางเข้าทางออก
ใช่ใช่ใช่ทางเข้าทางออกรูเดียว
ใช่ ทางเข้าทางออกรูเดียว เข้าได้ครั้งละห้าคน ห้าคนเสร็จปุ๊บ ต้องรอให้เซตแรกออกก่อน เซตที่สองก็ถึงจะเข้านะคะ สมัยก่อนตอนที่พี่มาแรกๆ เขายังไม่มีเบาะแบบนี้ให้ จะมีสนับเข่า อ่า ยังอยู่ ยังอยู่อันเนี้ย แล้วก็ แล้วก็เดิน ก็เดินเข้าไป สมัยก่อนนะอันนี้ แต่ตอนเนี้ย ข้างล่างอ่ะมีเบาะให้แล้ว นะคะ ใน ใน ใน
คือมาหกไปแล้วเอ็ม
ในตอนที่เราวนนะ พี่อยากให้ทุกคนมีสมาธิ
ที่บอกให้เข้าไปได้เลย ให้เราเจ็บเราใส่ข้างหลัง
ถูกเขาปูเบาะให้
เราเรามาไม่ปูนี่
เข่า สนับเข่า
อาเอ็ม
เอาสิ เอ็ม
เราก็ส่งเข้าไปแล้วพอแล้วเอ็มเราไม่ต้องเข้าไป เอาเอาเอาไว้
อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ที่ใครมาวัดหลวงพ่อเชื่อว่าคงไม่มีใครเดินเข้ามาถึงบริเวณด้านหลังนะคะ แต่ว่าจูว่าเดินเข้ามาเพราะว่าเราเห็นแสงจากตรงนี้นะ พอเดินเข้ามาเสร็จเรามาเจอกุฏิกรรมฐานของหลวงพ่อปาน เราก็เห็นว่ามีแสงเยอะมากๆเลย เราก็เลยไปถามพวกพี่ๆเขาที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะ ถามหลวงพ่อที่อยู่ด้านหลังเนี่ยว่าตรงนี้มันคืออะไร เขาก็บอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่หลวงพ่อท่านนั่งกรรมฐานเนาะสมัยก่อนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ เขาเรียกปงอสุภะที่ท่านเอาศพมาไว้อยู่ข้างล่างแล้วท่านก็นั่งเพื่อ ปลงอสุภะเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่ท่านเรียนวิชาอาคมต่างๆ เราก็เลยเห็นแสงจากตรงนี้ใครที่มานะคะ ให้เดินตรงมาจากโบสถ์ เพื่อเข้ามาทางเมนอะเลยเมนมาจะเจอตรงนี้เลยนะคะ จุดนี้ดีนะ แนะนำแต่ขึ้นได้เฉพาะผู้ชายผู้หญิงเขาให้ เอ่อกราบอยู่ด้านหน้าไหว้แค่ตรงด้านหน้าก็พอ ส่วนผู้ชายสามารถเดินขึ้นไปดูได้นะคะ ข้างบน ข้างบนก็จะมีรูปปั้นของหลวงพ่อท่านที่ท่านตั้งแต่สมัยท่านนั่งวิปัสสนากรรมฐานหรือนั่งปรงอสุภะที่นี่นะคะ สามารถเข้าไปดูได้
แล้วจูรู้ได้ไงครับว่าตรงนี้คือที่ที่เราน่าจะเข้ามาไหว้
ไม่จริงๆอะตอนแรกอะจูว่าไปตรง ตรงหลังโบสถ์เดินมาตรงหลังโบสถ์คือโดยปกติอย่างที่ทุกคนรู้นะคะ เวลาที่เรามาวัดวัดหนึ่งอะเราจะเดินโดยรอบเลยเพื่อดูว่ามีตรงไหนที่ดีบ้างเพื่อที่จะให้พวกพี่ๆอะเข้ามากราบมามาไหว้มามูก็แล้วกัน คราวนี้เราลงจากโบสถ์เสร็จอะนะคะ เราเห็นแสงที่อยู่ตรงนี้ เราก็เลยเดินตามแสงมาเรื่อยๆ จนมาเจอตรงนี้นะ ซึ่งจริงๆเขาบอกว่าบริเวณตรงเนี้ยเมื่อก่อนสมัยที่หลวงพ่อท่านอยู่อะเป็นป่าช้าเก่า สมัยนานมากแล้ว ซึ่งตรงเนี้ยเดิมอ่ะก็เป็นปูนแบบนี้ แต่ตอนนี้เขากำลังบูรณะนะคะ บูรณะเสร็จก็ผู้ชายแนะนำขึ้นได้ แต่ผู้หญิงไม่แนะนำนะคะ เขาไม่ให้ขึ้นแหละ เพราะว่ามันเหมือนไปเหยียบหลวงพ่อเนาะ เนื่องจากหลวงพ่อท่านใช้ที่นี่ในการนั่ง นั่งทำพิธี นั่งทำสมาธิ นั่งวิปัสสนากรรมฐาน นั่งปรง ทุกอย่างที่ท่านทำได้ แล้วก็บวกกับที่ท่านฝึกวิชา เพราะตรงนี้มันอยู่ในสมัยก่อนเนี่ยมันอยู่ในโซนของป่าช้า มันมีความเงียบ มันมีความสงบนะ หลวงพ่อท่านก็ได้มา มาทำตรงนี้ เราก็เดินตามแสงมาแค่นั้นเอง แต่ว่าคิดว่าพี่ๆทุกคนน่าจะไม่เคยมาที่นี่ อยากให้มาแล้วก็มาตั้งจิตอธิษฐานเนาะ เนื่องจากพอมันเป็นตรงที่หลวงพ่อท่านปฏิบัติ จุดที่ท่านเรียนวิชา ก็เลยอยากให้พี่ๆทุกคนเข้ามาเพื่อกราบไหว้เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองค่ะ เรามาถึงจุดไฮไลท์สำคัญแล้วนะ ไปที่ไหนถ้าเราไม่มาตรงนี้นะคะ เรียกว่าศาลาวัตถุมงคล เดี๋ยวเรามาดูว่าอันไหนเด็ดบ้าง อันไหนน่าเช่าบ้าง เพราะว่าถ้าเป็นของหลวงพ่อท่านแล้วทันหลวงพ่อปานคือราคาสูงมาก แต่เรามาดูที่วัดที่ยังมีอยู่นะคะ ที่ยังแบบ วัตถุมงคลแจ่มๆอ่ะ เดี๋ยวจะแนะนำให้ไปค่ะ รุ่นนี้สวยนะ โอเค อันแรกแนะนำนะคะ อันนี้ อันเดียวกันไหมอะเนี่ย เนี่ย อันเดียวกันเนาะ อันเนี้ยแต่มันจะต้องมีเขียนว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะ อันเนี้ย แนะนำนะคะ ถ้าเกิดใครที่เป็นสายหลวงพ่อปานแล้วอยากจะเช่าในราคาที่ไม่ได้แรงมาก แล้วก็ราคาดีด้วยนะ เนี่ย หนึ่งร้อยบาทเองนะคะ ราคาที่วัด สามารถเข้ามาเช่าได้ที่นี่เลย แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ดี ที่แนะนำ รุ่นนี้ ครบ แสงแรงแบบมาก ใครมาให้เช่านะ เช่าที่นี่ได้ทำบุญกับวัดด้วยนะคะ แล้วก็ได้ครบทุกรุ่น ถามว่าอันอื่นน่ะ มันไม่ครบ บางอันมีชิ้นหนึ่ง บางอันมีรุ่นหนึ่ง นี่ อันนี้รุ่นนี้ครบเลย พร้อมกับมียัน เอ่อ เกาะเพชรของหลวงพ่อ แนะนำนะ ถ้าเกิดใครมีร้านเป็นของตัวเองนะคะ ถ้าเป็นร้านค้าทั่วไปอ่ะ ก็ใช้เอาไปวางที่ร้านได้ แต่ถ้าใครที่เป็นบ้าน ก็เอาไปวางไว้ตรงหน้าบ้าน หรือบริเวณหิ้งพระ หรือเอาไว้เทินเพื่อไม่ให้ใครเห็นน่ะ เพราะยันเกาะเพชรช่วยป้องกันอยู่แล้ว อืม แต่ในเนี้ยมันจะมีครบ พอรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความป้องกัน เจรจา ค้าขาย ความมั่งมีความเงิน ความทอง ความโชคลาภอันเนี้ยครบ ไม่ทันหลวงพ่อนะ แต่ว่าปลุกเสกดีอันนี้นะ พันหกร้อยเอง เช่าที่วัดนะคะ ราคาหนึ่งพันหกร้อยบาท
แล้วสองอันนี้ต่างกันยังไงคะ
อันนี้เหรอ สองอันนี้ไม่ได้ต่างกันค่ะ แต่อันนี้มันจะ ก็จะมุมมองของคนชอบแบบเพราะว่าเราชอบอะไรที่เกราะเพชรใหญ่
เป็นแสงเป็นยัน
ๆ เห็นทั้งแสงเห็นทั้งยัน แต่แสงจะเป็นหลักมากกว่ายัน ไม่เหมือนกับตรงนู้นเนาะ ตรงนู้นมันจะมียันขึ้นมากกว่า แต่ถ้าอันนี้จะยันไม่ได้แรงมากขนาดนั้น แต่ว่า แสงแรง
แต่อันอื่นก็ได้อยู่
ได้ค่ะได้ แต่แนะนำอ่ะครบจบอันเดียว อันนี้มันราคาเดียวแล้วก็รวมหมดเลยทุกอย่าง ที่หลวงพ่อท่านสร้างเนาะเกี่ยวกับพิมพ์ แล้วก็ได้ยันเกราะเพชรไปด้วย เพราะถามว่ามียันเกราะเพชรไหมก็มีนะคะ ใครที่อาจจะมีหลวงพ่อปานอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะแบบว่าเออเช่ายันต์เกราะเพชรอย่างเดียวได้ได้ไหมพี่จุได้นะ นี่รุ่นนี้ อืม เนี่ยก็ไม่ได้แรงนะคะ ราคาห้าร้อยบาทที่วัด แนะนำ อันนี้แนะนำเพราะตั้งแต่ครั้งแรกที่จุมาแล้วอ่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่มากับพี่ๆเขาที่ยังไม่ได้ทำเพจอ่ะ จุก็มาเช่าอันเนี้ยกันนั่นแหละ ตั้งแต่แรกเลย แต่วัตถุมงคลของหลวงพ่อท่านนะคะ ใครที่เข้ามาก็สามารถเช่าได้นะ แต่ว่าตัวเด็ดๆของจูที่เห็นแบบแรงๆเลยก็คือตามที่จูแจ้งไป แต่ว่าอันอื่นสามารถเช่าได้ไหมก็เช่าได้นะคะ เช่าหาได้เพราะมีการปลุกเสกหลายวาระตั้งแต่สมัยนานแล้ว เป็นไงกันบ้างคะสำหรับวัดบางนมโคของหลวงพ่อปานนะ บอกได้เลยว่าสุดยอด แนะนำจริงๆนะคะ ใครที่เป็นสายมู แล้วก็เป็นเหมือนสาวกยันต์เกราะเพชรอ่ะคือเราได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับยันต์เกราะเพชรอ่ะมาตั้งแต่เด็กเลย เพราะฉะนั้นอ่ะที่นี่นะคะไม่ควรพลาดไม่ไม่ว่าตรงไหนก็ตามไม่ควรพลาดเลยนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด ทุกอย่างที่มันกดได้ในช่องให้เราหน่อยนะคะ แล้วก็ฝากใครที่มีอยากสนับสนุนพวกเรานะคะ และทีมงานก็สามารถ Super Thanks ให้กับพวกเราได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยคลิปคลิปต่อไปเนี่ยพวกเราจะเริ่มมีสปอนเซอร์แล้วนะ หรือใครที่อยากเป็นสปอนเซอร์อยากสนับสนุนพวกเราเป็นสปอนเซอร์กับพวกเราก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ ทีมงานเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็เราต้องขอบคุณนะคะสำหรับสปอนเซอร์ที่อยู่กับเรามานานเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ขอบคุณเต็นท์รถ เอ็น เค Car Center เต็นท์รถมือสองคุณภาพดีจากจังหวัดอ่างทองนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูใน Facebook ได้มีน้องๆที่เป็นฝ่ายขายนะคะ ให้คำปรึกษาอยู่นะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยก็คือคลินิกทันตกรรมเรวดีนะคะ เป็นคลินิกที่ทำเกี่ยวกับ ฟันครบวงจรเลยไม่ว่าจะเป็นถอนฟันจัดฟันนะคะหรือทำรากเทียมสามารถเข้าไปติดต่อได้ทางช่องทาง Facebook ได้เช่นกันนะคะขอบคุณสปอนเซอร์ที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นเลยทั้งสองท่านนะคะสำหรับใครที่อยากเป็นสปอนเซอร์พวกเราอีกก็สามารถติดต่อเข้ามาเพื่อเป็นสปอนเซอร์ก็ให้กับพวกเราได้นะคะให้กับทีมงานอีจุได้นะคะขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่ติดตามแล้วก็อยากให้เราไปที่ไหนสามารถคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์ใต้ช่องได้นะคะว่าอยากให้เราไปทำในวัดไหนหรือวัดไหนที่ดีๆสามารถฝากวัดไว้ที่ใต้คอมเมนต์พวกเราได้เลยนะคะถ้าเกิดพวกเราดูแล้วถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงที่เราจะไปได้ก็เดี๋ยวเราจะไปให้แล้วเราจะไปพิสูจน์ให้นะคะว่าที่นั่นดีแบบไหนอย่างเช่นวันนี้นะคะวัดหลวงพ่อปานวัดบางนมโคแนะนำเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะจูและทีมงานต้องลากันไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ